ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้อันสิพามาเบิ่ง คอกงัวเงินล้านพี่น้องครับ ผมก็ เพิ่งเข้ามาในวงการงัวนะครับ แต่ว่ากับบ่บ่บ่เคยบ่บ่ค่อยได้ยินเลยครับว่างัว งัวที่เป็นราคาเงินล้านเงินแสนนี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นปานใดนะครับ แต่ว่ามาเบิ่งคอกนี้แล้วพี่น้องครับ อยู่ข้างหลังผมนี่ครับ เอ่อ ก็เป็นงัวเงินแสนล่ะพี่น้องเป็นงัวเงินแสน แต่ว่าอดีตเพิ่นนะครับ อดีตเพิ่นนี่ เคยมีพอพันธุ์เงิน เงินล้านนะครับ ขายในในราคาสองล้านกว่านะครับ มีอยู่นี่นะครับ เอ้ามาเบิ่งนำกันพี่น้องครับมามาสอบถามราคานำกันมาเบิ่งต้นตัวงัวนำกันพี่น้องครับ มาเบิ่งครับ สวัสดีครับไอ้ายครับ
ครับผม
สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีครับแม่ครับ โอ้มื้อนี้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ อัน มื้อนี้มีโอกาสครับพี่น้องครับได้มาเยี่ยมยามถามข่าวอ้ายเล่านะครับ พอดีเล่าก็เคยเป็นหมอเสื่องงัวนะครับเพิ่นมี พอพันธุ์นะครับ ระดับเงินล้าน สมัยได้จีขายไปเท่าไหร่พ่อครับงัว
ช่องล้านหาเอราวัณ
ซื้อซื้องัวเฮาซื้อว่าไหนครับ
เอราวัณ
เห็นแล้วมันแดง
เอราวัณแดง
เอราวัณแดงเนาะ
เออ
ขายไปทางใดเนาะ
ขายไปฝักดีสุพล
ขายไปทางภักดีชุมพลเนาะ
ครับ
โอ้สองล้านห้าติ
แล้วลองหาปีสี่ปีสี่แปด
จักจักปี ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สี่แปดปีใหม่เลยเออขาย
ที่พอขายไปเนาะ อ่าตัวตอนซื้อมานี่ซื้อมาแต่อายุจักเดือนครับ
ซื้อมาหกเดือนหายหาเดือนยี่สิบเจ็ดมือ
ตอนซื้อซื้อมาเนี่ย
แปดแปดแสน
ซื้อมาแปดแสน
ครับ
งัว อายุห้าเดือนยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดมื้อ
เออ
ยี่สิบเจ็ดมื้อ
ซื้อมา ยี่สิบเจ็ดมื้อ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดมือ
ซื้อมาแปดแสน
แปดแสนจากบันป้าไม่แดง บังเลย
ประวัตินะครับ พี่น้องครับ
เออป้าไม่แดงเลยงอตาเสริม ป้าไม่แดงแม่
เฮา เฮามาเลี้ยงอยู่จักปีพ่อพ่อจังได้ขายสองล้านห้านี่
ขายซื้อว่ามันก็ว่าเรื่องอยู่ ย้อนรายย้อนกลับมันทำสามปี
เท่าไหร่เขาก็เลี้ยงอยู่สองปี
ประมาณ
สองปีกว่า
สองปีห้าเดือน
สองปีห้าเดือน
ครับประมาณสองปีห้าเดือนนี่ล่ะ
แล้วก็แล้วก็เป็นแล้วก็ผสมน้ำ
ครับมีน้ำเสียขาย
ผสมน้ำรีน้ำเสียขายพร้อมเนาะ
โอ้ โอ้โอ้มาเบิ่งพี่น้องครับ มาเบิ่งว่า ผู้ใดที่เรียนสายหูอยู่แต่สมัย
เบิ่งเอาท้าย
ปี สี่สิบกว่านะครับนี่ครับนี่นี่นี่ คุณเอราวัณแดงนะครับ โอ้ยอันนี้แต่เป็นเบ้าผมที่แม่นว่าคำในภาพนี้แต่เป็นเบ้าเนาะ อืม นี่ครับโปสเตอร์นี่เฮ็ดมาจากปีเนาะครับนี่คือคือคือแข็งดีครับ
มันตัวเฮ็ดมาตั้งบุญละตั้งแต่ปี
โปสเตอร์ กี่แล้วซี่เปลี่ยนไรรถยังไง
อ๋อตัวเฮ็ดมาจากปีสี่แปดพุ่นติ
พอก้อนตอนนี้ที่ซื้อสี่เจ็ดสี่หก
อืม
สี่สิบหกมอเตอร์
นี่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 คือประวัติของของคอกงัวเงินล้านครับพี่น้องครับ นี่ครับโอ้เดี๋ยวผมสาดกล้องให้เบิ่ง ก็ธรรมดาเด้พี่น้องครับนี่ก็ธรรมดาถือบ่หวือหวานะครับ
แต่มันอยู่ตัวร่ม
เป็นเป็นไทบ้านอยู่กลางหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านนี่
ขาดมาแล้ว
วู้คักคักคักพี่น้องครับ คุณ คือโปสเตอร์อยู่ข้างหลังนี่เป็นพอพันธุ์ตัวนั้นก็แม่นบ่ครับนั่น
ครับตัวแดงมังกร
ตัวแดงมังกร
โอ
เขาพิทักษ์ฟาร์มคิดหุ่นมันละเขาพิทักษ์ฟาร์ม
้ อืมอืมอืมครับครับครับตัวนั้นเป็นคุณแดงมังกรครับเป็นงัวหูคือกันครับพ่อพ่อนี่เลี้ยงงัวหูมาแต่เก่าเนาะ
แม่นครับ
ได้กำเนิดเลย
บ้านนี้มาตกหอดยุคลูกไส้เพิ่นครับเพิ่นก็เลย มา
เรียกมันเป็น
เป็นเป็นงัวกระทบแล้วครับเดี๋ยวนี้ครับนี่ครับบีดงัวกลับขึ้นมาเป็นหูสั่นดึงหูลงมาครับ มาเบิ่งพี่น้องครับว่า เราสิเปิดราคามื้อนี้เปิดราคาหลายปานใดครับนี่อ้วนเปิดเปิดราคาตัวครับนี่หลายจักตัว
เปิดมัดทุกตามตัว
เปิดมัดครับ
ขายยกคอกเลยติ
ขายยกคอกมันยกคอก
ยกคอกเลยเนาะ
ครับผม
ยกคอกเนี่ยกับกับว่าแม่นว่ามีเป็นสิบเป็นเศร้าตัวเด้พี่น้องเพิ่นเลี้ยงเลี้ยงให้เลี้ยงให้ดีนะครับเลี้ยงถือว่าเลี้ยงให้ดีเลยบ่บ่เป็นเลี้ยงสเปะสปะนะครับ เอามาเบิ่งตัวแรกเลยพี่น้องครับ
เอาผมตัว เฮ้ย
โอ้ยพี่น้อง ผู้ผู้ใดบ่ทันเคยเห็นงัวใหญ่งัวงาม <laughs> เบิ่งจากของเพิ่นย่างไปนะครับเพียง
เบิ้งหนูเบิ้ง
<laughs> เบิ่งตัวงัวพี่น้องครับเบิ่งตัวงัวกับตัวคน
เอามาถึงมาถึงแม่มัน เดี๋ยวอย่าเพิ่งอีหนูวันนี้ไปมาที่ลงมา
อ่ะยืนยืนยืนมาเนี่ยยืนยืน อ้าวตัวงัวไหม
ถอยหน่อยนึง
งัว แม่นี่นี่จักเดือนจักปีเหรออ้ายครับ
งัวเข่ายี่สิบกว่าครับ
เฮ้ย
ประมาณยี่สิบเอ็ดเดือนนี่แหละ
อืมประมาณยี่สิบเอ็ดเดือนเนาะ
ครับผม ประมาณ
อ้าวตัวงัวไหมพี่น้องครับ หูเพียงปากพอดีเด้อพี่น้องเด้อ หูเพียงปากพอดีตัวนี้เป็นลูกของตัวใดเนาะอ้าย
สื่อเพิ่นมาเพิ่นว่าซี่ไว้
ตัวนี้เนาะ
ครับผม
เพิ่นว่าเนาะคือความเพิ่นว่าเนาะอืม
เพิ่นว่า แม่น เพิ่นว่าเพราะว่าอันบ่ได้ใบได้หลอดมา
เป็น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 งัวที่เล่าขัดเข้ามาในคอกเด้อพี่น้องเด้อ
เอามานี่ครับยืนดีๆครับมา
โอ
ถอยพอ้
ยเบิ่ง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 ครับ ผมหลอดสะออนส่วนมากเนี่ยพี่น้องครับงัวตัวใหญ่ๆนะครับกระดูกใหญ่ๆนะครับกล้ามเนื้อหลายๆนะครับ สังเกตเบิ่งว่าคอขานะครับกับเล็บเด้อพี่น้องเด้อ
ถอยหน่อยนึงเออ
นี่ครับ
พอ
นี่พี่น้องครับ
ยืนนิ่ง
นี่
มันแจงยัง
อันนี้บ่เฮาบ่ได้แต่งนี่ครับมันบ่
บ่ครับบ่ได้แจ้งอันนี้บ่ได้แจ้ง
คือคือเล็บธรรมชาติของแท้เลยมั้งครับเนี่ย
ครับผมอันนี้ธรรมชาติ
โอ้พี่น้องเบิ่งสังเกตสังเกตเบิ่งคักๆเลยครับนี่ครับ นี่คือ ผมถือว่าเป็นงัวเล็บดีนะครับเล็บดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าปกติตามที่ผมไปเห็นนะครับงัวตัวใหญ่ๆโครงสร้างใหญ่ๆกระดูกใหญ่ๆเพิ่นสิออกทางเล็บหลายนะครับคือเป็นเล็บสิเป็นเจิงๆบานๆนะพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้นี่โอ้คักพี่น้องครับมาเบิ่ง บานนี่แข้งขาดีพี่น้องครับ ขาหลังนี่เหยียดชิงนิ่งพี่น้อง ปุ่น หางนี่เกือบถึงดินเลยพี่น้องครับนี่ครับ หางยาวเบิ้งมาเบิ้งบันไทยของเพิ่นมันครับ โอ้แต่ผมถือกล่องกระสั้นพี่น้องครับ บ่เห็น บ่เห็นงัวใหญ่ปานนี้บ่คือ ก็บ่บ่เห็นดูนะพี่น้องเนาะบ่เห็นดูบ่เห็นดูคือยืนรัดกันกับอ้ายเล่านี่งัวท่วมหัวนะความสูงนี่ประมาณเท่าไหร่อ้าย
ร้อย
ห้าสิบแปด เห็นไหม
วัดวัดไป
วัดไปร้อยหกสิบหกสิบสองครับหกสิบสองบวกนะ
โอ้วัดวัดได้เนาะ
เก้า ครับผมหกสิบสองบวก
เบิ่งเอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งหางแง่ครับนี่ครับ นี่นี่นี่เพิ่นเอิ้นหางแง่ครับนี่ ปวดแล้วเบิ่งแผ่นหลังเพิ่นพี่น้องโอ้แต่ถือกล่องกระสั้นพี่น้อง <laughs>
ตั้งน้ำเลย
เออ การฝนตกนี่น้ำหงที่มองหัน
น้ำหงเลยลัง
ไม่ได้กินหัวอาหารเนี่ย
มาเบิ่งหนอกวันนี้พี่น้องครับ
ไม่ยอดกินหัวอาหารน้องเชื่อมาได้
อ้าตัว งัวงัวเกือบจะสองปีแล้วนี่พี่น้อง พูดนะคือหัวหูหูนี่เพียงปากพอดีหัวโหนกครับ โอ้ได้ทรงงามครับ
เขาลูกพาเรา
อันนี้คือ เป็นลูกกระทบครับเอ่อเพิ่นว่าเจ้าของเก่าเพิ่นว่าเป็นลูกซี่ไผ่พะนะครับก็มีด่างในอายุข้อนะครับ กับทางพื้นนะครับ แต่ว่าสะออนน้ำ น้ำล่ำชิ่งเพิ่นนะครับกับแข้งขาเพิ่นโอ้จูงให้ยางจูงยางเพิ่นไง
ยืนลูก มานี่หนูยืนมามามา มาไป
<laughs>
พี่ก็ทำงานโป่งเสียมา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 ลูกมามา
ไปยาง
เปิดมานี่เปิดมา มามา
พูดนะพี่น้องพูดอ่ะพูดนะ พูดนะพูดนะเบิ่งความใหญ่ของเพิ่นพูดนะ
มาเอีย
อื้อ นี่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 เบิ่งแผ่นหลังเบิ่งแผ่นหลังบัดนี้ถือแดด
ยืนพอลูก ถอยก่อนถอยหน่อยนึง
เบิ่งแผ่นหลังถือแดดบัดนี้
ถอยตรงกลางนั่นเออพอ ยืน
เบิ่งแผ่นหลังถือแดดพี่น้องครับ
ถอยขางนี้นิดเดียว อ๋อ
ความสูงร้อยหกสิบสองนะพี่น้องเบิ่งเบิ่ง บ่เป็นได้อาบบ่ได้อาบน้ำนี่พี่น้องนี่ดินแห้งๆอยู่ดินี่ พูดอะเบิ่งความเหลี่ยมเบิ่งหลังมันอุ้ยคักคักคัก ยืนแม่มาคักจังเหรอ ผู้ใดหาแม่บอกอยู่นะพี่น้องผู้ใดกำลังหาแม่บอกอยู่ เอฟ ซี ผมทางร้อยเอ็ดเด้อผมสิบอกเลยว่า งวดตัวนี้ให้มาเบิ่งเอานะครับที่ที่ถามผมนะครับว่าไปเห็นงวดใหญ่อยู่ไสนะครับผมมาเห็นแล้วครับ นี่ เอฟ ซี อยู่ทางร้อยเอ็ดนะครับอ่าเกษตรวิสัยนะครับ เอฟ ซี ผมที่ที่สอบถามกันเข้ามานะครับนี่นี่นี่ผมมาเห็นให้แล้วนะครับแต่ว่าให้มาเบิ่งเอาแต่ว่าว่าความใหญ่นี่ผมว่ามันตัวนี้คัก
ไม่ได้กินผู้เดียว
เลี้ยงสมบูรณ์คักครับนี่ อันนี้งัวเฮาได้ให้หัวหารบ่ครับ
บ่
บ่ครับเลี้ยงหญ้าแพงกุหลาบ
หญ้าแพงโกลาอย่างเดียวเลย
ครับผม
นี่ครับนี่
ไม่ก็ต้องบุตรมาแล้ว
ครับ
เลี้ยงเลี้ยงหญ้าแพงโกลาอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อนี่ ป๊าดตัว ผมสอนน้ำงัว
ยืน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 ลูกยืนนี่
เอาจังตัวนี้นี่เปิดไปหลายปานใดอ้ายถามราคาเลย
เปิดไว้
มองอยากได้
สิบห้า
สิบห้านี่
เจ็ดพันครับ
ฮะ
หนึ่งแสนหนึ่งห้าหมื่นเจ็ดพัน
หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน
ครับผม
ห้าพี่น้องเพิ่นมาต่อนี่ลดให้เพิ่นได้บ่
ได้ครับได้
ได้คือเก่าเนาะ
ต่อรองกันหนาข้อครับ
ต่อรองกันได้คือเก่าเนาะ
เนียนครับหักแป้งกับแป้งปั่นคือเก่า
ครับ นี่นี่ครับหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันพี่น้องครับ
ครับผมเน้นส้มตัวจริง
เนี่ยชมตัวจริงคือว่าล่ะพี่น้องครับขันมาเห็นแล้วผมว่า
ครับผม
ห่วยจังผมนี่นั่งตอดแต่โดนได้พี่น้องแต่สิท้ายใดเดี๋ยวผมมาตั้งแต่แปะเทียงหมดเลย <laughs> มาโสกันกับงัวงามเลี้ยงงัวงามอยู่นำเพิ่นนี่ครับแต่สมัยพ่อเล่าที่เอ่อเลี้ยงงัวงัวหูอยู่นะครับ ตัวละล้านสองล้านพุ่นนะครับ
หนูถอย
พอศาสตร์เลยพอศาสตร์เลย
โอ้
เขาจับหมดเหลือ
อีพ่อใหญ่หยังก่อนครับเหรอ
พอศาสตร์ไว้ศาสตร์
นี่นี่นี่อีพ่อใหญ่สารครับ
บ้านดอนหัน
พี่น้องพี่น้อง
โลกประกาศเขาเชี่ยวคนละ
เล่าดังเล่าดังทางภาคกลางเลยพี่น้องเลี้ยงงัวงาม
กลางไว้ตัวไทยละวนกลางว่าต้องเอาคุยเรื่องอย่าง
<laughs> เอ้ยงัวตัวนี้ไหม อ้าวตัวพี่น้องให้เบิ่งกันรอบๆจังซี่เลยผู้ใดอยากได้แม่บอกเด้อพี่น้อง
ตัวไทยละ
ผมบอกเลยแนะนำว่าให้มาเบิ่งคอกนี้นะครับ ความใหญ่ความสูงนะครับ แข้งขาเนี่ยครับ นี่ลำตัวยาวหนอกใหญ่พี่น้อง เอาพอดีๆพอใหญ่ๆใส่นี่ผมว่าเอาเนื้อหนังมันครับบาดนี้แต่ว่าตัวนี้ก็คักก็ได้เนื้อหนังนี่พี่น้อง โอ้ เปิดหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันบาทพี่น้องครับ เอาไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้งาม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 ไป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 
อันนี้เอาอยู่กันหรือเปล่า
เอาในระหว่างที่รอเล่า
เจ้าไปผสมมาเนี่ยไปผสมนี่
ในระหว่างที่รอให้เล่าเอาตัวไม้ออกมาพี่น้องครับ นี่ครับคอกคอกสะอาดสะอ้านเด้อพี่น้องเด้ออยู่นี่เด้อ คือความมาตรฐานของเพิ่นนะครับนี่คอกสะอาดสะอ้าน น้ำกินนี่ท้ายทุกมือครับ ผมเบิ่งแล้ว
ครับเปลี่ยนตัวมือ
นี่ครับ ใสติ้ง นี่ห้างยาพี่น้อง หญ้าแพงโกลาครับอย่างเดียวเลย บ่มีหัวอาหารพี่น้องครับนี่ บ่มีหัวอาหารเบิ่งขี่เบิ่งหยังเลย นี่ครับ คอกนี่สิคล้ายๆกันคือกัน เนี่ยเบิ่งคักแล้วพี่น้อง นี่ เป็นคอกสะอาดสะอ้านดีครับมาเบิ่งนำกันบรรยากาศแบบคล้ายๆสดๆเลยครับบ่ตัดต่อ นี่ครับกองหญ้าเรา
ถอยไปเลยลูก
เป็นหญ้าแพงโกลานะครับนี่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  นี่ห้างหญ้าก็ธรรมดาครับ สมว่าเป็นคอกง่วงเงินล้านพี่น้อง <coughs> เอา เอาแบบให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งสดๆเลยอันนี้ใบผสมสิพ่อเลยครับ
ผสมตัวนี้
เข้าไปผสม
มามาเดี๋ยวผมถือไปให้ครับถาก็ได้ ตัวนี้นี่เป็น เป็นงัว ผสมแล้วน้อยเนาะ
ครับผม
ตัวที่สองเป็นงัวผสมแล้วเป็นลูกกระทบครับหูยาวก็ตัววังหันจังน้อยไกลปาก ไกลปากไว้
บ่ครับเพียงพอดี
อ่ะเพียงปากเนาะ
ครับ
ได้ลูกที่ไหนแล้วครับนี่
แม่สาวลูกแรกครับ
ท้องแรกทีนี่
ท้องแรกท้องแรกท้องแรก
ท้องแรกเอาเอามาเบิ้งโอ้ตัวนี้ดูกไงพี่น้อง
หนูหนูหนู
เบิ้งโบกคนครับพูดอะ หนอกบักไง <laughs> มาเบิ้งมานี่พี่น้องผู้ใดมักอันอันหางแง่พี่น้องผมสิเว้าอยู่ประจำนะครับหางแง่หางแง่นี่ <laughs> นี่แหละครับนี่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  พูดอะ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  เออคักเลยพี่น้อง แม่ โอ้งัวแต่แต่ละตัวอยู่คอกนี่มันคือคักแต่ครับนี่ไหม โอ้ตึกมะพร้าวใหญ่ๆพี่น้อง ตัวนี้สูงปานใดอ้าย
ร้อยหกสิบบวกครับตัวนี้
ร้อยหกสิบบวกเนาะ
ครับผม
อันนี้คือคือไอ้ระวัดเด้อครับพี่น้องครับถือถือตลับเม็ดวัดกันเด้อครับนี่
วัดที่นี่ก็ได้
โอ้ผลหางก็เกือบลากดินเด้อพี่น้องเด้อ นะฮะย่างให้เบิ่งอ่อนโตเลยพี่น้อง คักแล้ว สาวท้องแรกครับอายุกะทิสองปีกว่าหน่อยเนาะ
สองปี
สองปี
สองปีนิดๆนี่แหละครับผม
สองปีเนาะ
ก็ได้แถวสอง
วันนี้ที่เราผสมไว้นะครับพี่น้องครับมาเบิ่งพอพอที่เราผสมไว้ พอพันธุ์โอ้ใบไม้ตัวนี้ไหม
ครับ
อ่าเป็นพอพันธุ์ใบอ่า เค เอฟ สามหนึ่งพี่น้องครับ เค เอฟ สามหนึ่ง ผสมวันที่อะไรเนาะครับเนี่ย
ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า
ครั้งที่หนึ่งวันที่สามสิบกค
สามสิบมาครับ
ครับสามสิบกรกฎาคมหกสามนะครับ
กรกฎาคม ครับ
โอ้ ได้ผ่านรอบตัวนี้ไหม
ท่านสองรอบพอดีมันเลย
ผ่านมาแล้ว
ผ่านสองรอบตัวนี้เนาะ
ครับสองรอบเลย
ผ่านสองรอบเด้อพี่น้องเด้อนี่
เพราะว่าวันนี้วันที่
ครับ ผสม เค เอฟ สามหนึ่งผ่านสองรอบแล้วพี่น้องครับ ถ้าคิดว่านี่ เอาเฮาเฮาซ้ำนี่นี่เฮารับประกันทองได้ไปครับ
ก็
ตัวกันก็ได้เศร้าเลย
ต้องเอาหมอมาทราบบ้างล่ะครับ
เศร้าเนาะ
คุยซื้อมาเศร้าเลย
ครับแมน
ครับ
หันตัวลงราคา
คือ
คันอยากไปรุ่นเรียงก็ได้
กันเศร้าบางก่อน
เนาะ
มัน
คันอยากไป
เศร้าเศร้าเศร้า
มันจำรับประกันเลย
รุ่นเรียง
มันต้องเศร้ามันต้องเศร้าเพราะว่างัวเฮาตัวใหญ่แล้ววันนี้ราคางัวเฮาก็สิสูงนะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าถ้ารับประกันเลย
อ่า คือคืองัวตัวนี้นี่เปิดราคาที่รับประกันได้อพี่น้องเด้อตัวนี้นี่เปิดไว้หลายปานใด
เปิดไปสิบสองหาพันครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน
แสนสองหมื่นห้าพันครับผม
ต่อรองได้คือเก่าเนาะ
ต่อรองเลยคือเก้าครับ มาหอดมาถึงหน้าคอก
พี่น้อง ราคาราคาหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเนี่ยคือรับประกันทองเด้อพี่น้องเด้อตรวจเศร้าซะก่อนนะครับ
ก่อนตกลงกัน
ตรวจเศร้าซะก่อน ตรวจเศร้าซะก่อน โอ้โอ้โอ้
ง้อคุณครับจับใบใดไปมัดตัวนี้คุณดี
ลึงดีเนาะคุณดีลึงดี
ถอยเข้าเข้าไป
โอ้งัวตัวนี้ งัวอยู่นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องครับโอ้ย คักดีคักดี
ประกันตำนี้ทุกตัวครับ
งัวอยู่ขวาเข้าเนาะ
ครับผมบ่มีทุกมีถอนถูกทางบ่สุดบ่หลอด
นี่
ครับ เพราะประกันตั้งตัวแม่กับตัวเถิก
ครับ
ไปรุ่นเราอันนั้น
อันนี้คือคือ คือมาเบิ้งมาเบิ้งมื้อนี้แล้วคือคือขอขอความรู้นำขอความรู้นำอ้ายนำ
ครับ
อันอันสุดนี่พ่อสิรู้จักอยู่ดูข้างมันสุดนี่อันหลอดนี่เป็นจังไดอ้ายครับ
ครับ มันสิถูกมันสิมาหลบมาหลอดที่นี่ ครับมันสิหลอด
อืม
ที่สั่นจับขาของมือ
บ่สวยอีสันข้าวของมือ
สั่นจับขาของมือ
นี่
อืม
สุดมันสุด
เนาะ ผู้ใดเบิ่งตำหนิบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เฮาเฮามาให้ความรู้นะครับให้ความรู้ขอความรู้จากอ้ายเล่านะครับนี่นี่คือ
บางตัวก็ บางตัวก็บ่เห็น มันใจคือเฮาค้ำมึงเอา
ครับ
มันสิบางตัวมันสิซ่อนอยู่ข้างในมันสิบ่เห็นมันหลอดทั้งสิ
ครับ
คล้ายๆมันสิมานิด
โอ้ให้เฮาให้เฮาจับให้เฮาบายเบิ่งเอาเนาะซื้องัวเนาะ
ครับแม่นงัวจับได้บาได้ค้ำมึงรถครับนี่
อืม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 
อันตัวมันก็สุดพี่เลยนี่เห็นบ่นี่ตัวอย่างว่ามันสุดมา
ครับ
อันนี้มันสิมาสอดอยู่นี่ลูกกลางสุด
อืมคันตัวใดเป็นตำหนิว่าติ
แม่นแม่นแม่นเพิ่นเพิ่นสอนมาวางซั่นนะ
อืม ครับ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 ผู้เฒ่าสอนเฮามาเนาะ
แม่นแม่นแม่นเฮาก็เรียนรู้จากเพิ่น
ครับ ครับโอ้นี่นี่ครับนี่ ครับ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 
น้อย มันคนมันรู้ว่าบางทีว่าเห็นครับ
อือเบิ่งแน่เบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งหลังเพิ่นแน่ ฝนตกมาน้ำขังคือไอ้เราอ่ะ <laughs> โอ้เปิดไว้หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันติ
ครับผม
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันพี่น้องครับ สาวทองแรกผ่านไปสองรอบรับประกันทองพี่น้องครับก้อนสีเอาไปก็คือ มาเศร้าเบิ่งซะก่อนนะครับ โอ้คักคักคักแล้วมัน คนน่ะหู้พี่น้องว่านี่หู้ทุกตัวครับบ่แม่นอ้ายเล่าบ่ได้บายเพราะปานใดเด้พี่น้องอ้ายเล่านี่มีกิจการต่างหากเด้พุ่นน่ะเพิ่นส่งเฮ็ดแคนตาลูปขายพุ่นเด้ เพิ่นปลูกนะครับเพิ่นปลูกขายส่งขายนะครับพุ่นเด้ผู้เลี้ยงงัวนะครับพุ่นผู้เฒ่าพุ่นเด้ครับพ่อกับแม่เล่าพุ่นเด้ ผู้เลี้ยงผู้เจียงงัวก็ได้ อ๋อ
เขาจักเบิ้ลล่ะ
<laughs> คักคักคักเอ้าเบิ่งตัวต่อไปอ้ายเฮาฮู้จักราคาแล้ว
มา ครับผม
คักคักประกัน
สายหูบ้านนี่สายหู
สายหูเดี๋ยวบัดนี้
ครับผม
เอามาเบิ่งสายในตำนานพี่น้องครับ สายหูในตำนานครับมาเบิ่งมาเบิ่งบัดนี้
ไอ้กิน
เดี๋ยวก็กิน
มาเบิ่งพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ่งสายหูในตำนานครับโอ
มามาลูก้มามามา
นี่นี่นี่ สายเก่าสายหลักครับนี่
น้องใบปอมานี่มา
ให้บ่ครับนี่เป็นเมลอนนี่
บ่ รอครับหูแห้ง
หูแห้งคือกันเหรอติ
หูครับง้ออยู่นี่
มันนี่บ่ได้
อืมตัวนี้สูงตัวไหนน้องครับนี่
อันนี้ร้อยเจ็ดสิบตัวใดพอร้อยเจ็ดสิบสองสิวัดมาเท่า
ไปแค่สอง
เจ็ดสิบสองหกสิบสอง
เจ็ดสิบสองครับ
ร้อยเจ็ดสิบสอง
ครับคนนั้นตัวหมอผมแม่ผมลอยนี่นะ
วัดแล้ววันเถอะ
ครับ
โอ้พี่น้องครับ หางกับแปะหลากดินหมดเด้อพี่น้องเด้อสูงนี่วัดแล้วเด้อพี่น้องนี่ครับร้อยเจ็ดสิบสองพี่น้องครับ
บักวัวนี่มันก็ได้
ป๊าดเป็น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 สายใดนะครับนี่ ต้องหูจักสายบ่หูจัก
พอเพิ่น
เอเชีย
สายแม่บ่
แดงเอเชียครับ
แดงเอเชียเนาะ
สายแม่
เอเชีย
แมนแมนแดงเอเชียเป็นลูกสมบัติเงินของหมอปีซ่าอยู่ชัยภูมิ
อืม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  มันตื่นบ่ล่ะพ่อมันตื่นบ่ตื่น
บ่ให้เรา
บ่ครับเป็นหู
แต่ว่าเป็ดบ่
มีตื่น
อะไรอยู่นี่ ร้อยเจ็ดสิบ
เลย หกสิบสอง
หืม
สองสอง
ร้อยเท่าไหร่
หกสิบสอง
ร้อยหกสิบสองเนาะ
สองยังไงกินนี่โอ้ยเจ้าก็ได้
เพียงเพียงก่อนเพียงเพียงก่อนใหญ่มันงอ
ร้อยหกสิบหกร้อยหกสิบหกครับ
ร้อยหกสิบหกสิ
ครับผมก็เป็นร้อยหก
ร้อยร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้องเด้อความสูงร้อยหกสิบหกครับวัดแล้ววัดเลยนะครับ
ไม่อย่างเลย
เป็นของเอ่อ
แสดงว่ามาทำงัว
นั่นนั่นนั่น
เป็นสายของแดงเอเชียสิ
อืม
บัดนี้อัน
โอ้ย
บัดนี้ลูกนี่เป็นเป็นเป็นสายใดครับนี่ลูกเป็นลูกของผู้ใด
ลูกเป็นพอเป็นเจ้าหลักครับ เจ้ารักอุบลของสสชีวิตกุย
เป็นลูกของ นี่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 เป็นลูกเป็นลูกเพศเมียเด้อพี่น้องเด้อ เป็นลูกเพศเมียเป็นลูกของเจ้าหลักพี่น้องครับ ได้ยักเดือนลายครับนี่
ได้เดือนมือนี้วันที่ยังที่แปดดิพอมันเกิดวันที่หนึ่งสิงหา
ครับ อืม
กันยามือนี้แปดครับเดือนแปดมือเจ็ดมือแปดมือนี่แหละ
ครับครับครับ
ครับผม
ได้เดือนกว่าพี่น้องครับเดือนก็แปดมือครับมาเบิ้งมาเบิ้ง
ครับผม สีสันมาหนังป้อมมา
<laughs> เนื้อหนังกำลังมาครับเนื้อหนังกำลังมา
ครับ
คือตอนแรกงัวงัวแบบนี้นี่คือมันมันมันคือโค้งมันใหญ่อยู่แล้วเนาะเนาะ
งูเขาขางูไปที่นี้
เนื้อหนังมันสิมาซาเนาะ
แมนครับ แมนครับ
คือมันสร้างโค้งสร้างกระดูกก่อนเนาะ
สายบาซิน อันนี้ก็ต้องถือว่ามาเร็ว
อืมเดือนเดือนนี่เนาะ
ถือว่าเร็วด้วยนี่ ครับผม
โอ้หูอยู่พี่น้องครับขนาดงัวเม็ดอ่อนเนี่ยบ่ฝืดบ่ฝัดใส่คนเลยขนาดผมกินใหม่ๆมานะครับ
อยากโชว์เนาะเพิ่งดูก่อนไม่ติง ยืนดีๆสิครับ
มันคือยืนสั่งมั่งคือแต่ไร
ถอยยังไงกันนะถอยขาหลังนี่
พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ
ครับพี่พี่
โอ้คัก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 
ไปปอวันนี้แล้ว
แหม่
น้องใบปอ
น้องใบปอวะติ
ครับผม
เดือนกับเจ็ดแปดหมื่นนี่แหละพี่น้องครับนี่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 เป็นพอเป็นเจ้ารักนะครับ
ครับผม
ใบหลอดครบได้หลายเนาะนี่เนาะ
อันนี้ใบพระเดมาครับ
มีบ่ได้บ่ได้มา
ใบว่าได้มา
ครับซื้อเพิ่นมา
โอ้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 
ก็ใบหาเวนอันนี้สายบาซินเขาหูกันอยู่
บ่ได้ทำใบเขาว่าเขาบ่
ครับครับ
หูหูจากที่ไปที่มาอยู่
ได้เอามานำ
อ่าอ่าอ่า
ครับผม
คือสายเก่า
พวกตัวนี้มันเกิดอยู่
ครับผม
สายสายเก่านี่เฮาหูจักอยู่เนาะ
แม่นครับ
ไอ้เก่านั่นน่ะพ่อมันบักแดงไอ้เหี้ยน
ครับ จังโคมนี่นี่อ้ายเปิดไปหลายปานใด
เปิดไว้แสนเจ็ดห้าพันครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
ครับผม
อ่าตัวบ่มีตำหนิคือเก่าแล้วนี่เนาะ
ครับประกันตำนี้ตกตอน
บ่มีหยัง
คุณ
ลูกกับมีเห็นแล้ว
ตัวนี้นี่บ่มีด่างที่อ้ายเนาะตัวแม่มันเนาะ
พอครับ
บ่มีหยังจะแม่
บ่มีสอดจักหมองเลยเนาะ
ตีปอดทั้งแม่ทั้งลูกครับตัวนี้
ปอด
บ่มีสอดจักหมองเลยพี่น้องครับ
ครับผม
ทั้งแม่ทั้งลูกได้เลยพี่น้องเด้อ ปอดมินลินเลยครับ คักขนาดเด้ โอ้ คักคักงาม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 
ความมาเอาไหนก็เราจะเอาลูกมันดอกเจ้าใบกันนะเจ้า จะเปี้ยแต่ไอ้หนู
มาพี่เร็ว จับเท้าทำไมไม่ใช่ว่าจับเท้ามันอะไรมาพี่ มาเนี่ยจับมานี่มานี่
มักสายไงมาพี่
เดือด
นี่พี่น้องครับ
เห็นดีๆเออนั่นเบิ่งนั่น
ผู้ใดมักงัวใหญ่มักสายใหญ่นี่มานี่โค้งสร้างดีๆใหญ่ๆสูงๆนะครับ คืองัวอยู่นี่นี่ร้อยหกสิบขึ้นหมดนะครับ ตัวนี้ก็วัดแล้วก็ร้อยหกสิบหกนะครับ เมื่อก็ร้อยหกสิบสอง
หมูนี่ที่หนู
หกสิบนะครับ
เอาเทียมนะ
ชั่วเบิ้งชั่วเบิ้ง
ไปก่อนไปสวยๆยืนนิ่งๆ
ขา
เดี๋ยวไม่พี่กันมาพี่พอพอมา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 
ข้อกันข้องัวระดับเงินล้านเด้อนี่พี่น้องเด้อเบิ้งใหม่เบิ้งใหม่จัดทา
ครับ
ธรรมศาสตร์
ไม่ไพ่ไม่ไพ่ไม่ไพ่สิละครับผม
เป็นใหม่ไพ่เนาะเป็นใหม่ไพ่ครับ
ไปหน่อยนึง
ก็อาจจะมีที่ไปที่มาพี่น้องแต่บ่ถามนะครับ
ครับ นี่
เบิ้งพี่น้องงัวเดียนกลัวพี่น้องจัดทาได้แล้ว
นิ่งๆเลยค่ะ
เออมาคักแท้งัวหน่อยไหม แข้งขากระดูกกระเดี่ยวไหมมาปวดเลยฮะ พี่น้อง
หนูอย่างนี้มันตกไปร้อยเอ้ยสี่สิบห้า
วัดแล้วไปไอ้
สี่สิบห้าเส้นครับผม
วัดแล้วนี่หูเนาะ
วัดแล้วครับ
ประมาณเท่าไหร่สี่สิบ
พี่น้องมึงงัวหน่อยจัดทาพี่น้องงัวหน่อยเดือนกลัวพี่น้อง
ขานี่มันอยู่หน่อยหนึ่งลูกมายืนนิ่งๆสิคะอีหนู อืมนั่นแหละสวยมาก เออ
เอาอย่าง
นี่ครับพูดอ่ะพี่น้อง
คนดี ตลอด
งัวสิเจ๊งเจ๊งแต่หน่อยเด้อพี่น้องเด้องัวสิเจ๊งงัวตัวใดมันสิเป็นมันเป็นแต่หน่อยนะพี่น้อง พูดอ่ะ อู้ บ่มีบ่มีหมองบ่มีหมองเบ้าพี่น้องบ่มีหมองโส เว้าได้แต่ว่ามันมันงามพี่น้องครับมันงาม คือผู้ผู้ใดเรียนสายหูเนี่ยสิฮู้จักนะครับ สิฮู้จักว่าความงามของของตนโตงัวนะครับกระดูกโครงสร้างแล้วก็หูนะครับใบหูนะครับ โอ้ลูกเจ้ารักลูกเจ้ารัก เปิดไว้เท่าไหร่ก็ไอ้นี่แม่ลูกนี่
สิบเจ็ดห้าพันครับแสนเจ็ดห้าพันบาทครับผม
เอา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น
ต่อรองหนาคอกได้เลย
ห้าพันบาทมาต่อรองเอาครับอยู่หน้าคอก
ครับผม
เอาบ้านนี้ เฮาอยู่บ้านใดเนี่ยครับเนอะ
บ้านดอนหันตำบลนาท่องอำเภอเชียงยืนครับผมจังหวัดมหาสารคาม
บ้านดอนหันบ้านดอนหันตำบลหน้าท่อง
ครับ ครับ
อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม
ครับผม
เบอร์โทรนะไอ้เบอร์โทรนะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกสี่
แปดหกสี่
หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งไอ้หยังเนาะครับ
นั่นครับผม
ไอ้นั่นเนาะ
หมอนั่น
หมอนั่นหมอนั่นหมอนั่น
ครับผมครับผม
ครับ สายเกาโบราณสายสายหูนะครับที่หูจักเล่าดีนะครับเพราะว่าเราเป็นผู้ ซึ่ง ว่ามันทุกตัวได้เนาะ
แม่นครับน้ำเจียวมีทุกตัว
มีทุกตัวแต่จีเนาะเดี๋ยวนี้มีบ่
มีครับมีคือกันล่ะ
<laughs> ยังบ่ค่อยได้บ่ค่อยได้เฮ็ดติบ่บ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะ
ครับผม
โอ้คักคักคักแล้วพี่น้องเอ้าผู้ใดมักเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักผู้ใดอยากมาเบิ่งตัวจริงก็โทรมาสอบถามตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับกับบ้านที่ก็ก็ถามถามเส้นทางเรามานะครับอยากมาเบิ่งตัวจริงนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับโอ้มาเบิ่งมื้อนี้แล้วนี่ครับมาเห็นขอกงัวเงินล้านแล้วอันนี้คือคอกยืนนะพี่น้อง คอกที่ที่อยู่ข้างหลังเขานี่คือคอกยืนคอกนอนต่างหากนะครับคอกนอนอยู่พูนนะครับเป็นมุ้งกลางใบนะครับอันนี้คอกยืนย่ามเว้นพี่น้องครับ เอา มื้อนี้ก็คลิปยาวนะครับแต่ว่างัวบ่หลายตัวแต่มีแต่คุณภาพนะครับคลิปยาวคลิปยาว งัวบ่หลายตัวคุณภาพเน้นๆนะครับเอา พ่อพ่อไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับคลิปหน้ายังพอกันไหมเอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปมานี่มั้ง